สวัสดีครับ How to นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ใช้โปรแกรม Microsoft Microsoft EXCEL นะครับ คือหัวข้อก็การเรียงการการเรียงลำดับข้อมูลข้อความแบบอัตแบบอัตโนมัตินะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เปิดโปรแกรม Microsoft EXCEL ครับ เกริ่นก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ การเรียงข้อความแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมลองดูนะครับเนี่ยครับ สมมติผมจะจะเอาผมดูตรงนี้ผมกดอันนี้เนี่ยแล้วก็ enter มันจะขึ้นตัว sum ก็ sum มันจะรวม enter ครับ มันจะรวมเลยครับผม รวมตรงนี้ครับผม ง่ายๆครับ เรามาเริ่มกันเลย auto fill นะครับง่ายๆครับ มาเริ่มกันเลยนะครับสมมติสมมุติว่าผมใส่เลขหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ผมใส่เลขห้า เลข โรที่สามทุกคนว่าได้อะไรครับ ได้อะไรครับ เก้าครับผม ก็มันหากันสี่ครับผม ครับ เนี่ยผมก็ นี่ครับ อ่ะมันขึ้นเครื่องหมายบวกตรงนี้ลากครับผมลากคลุมแล้วก็เนี่ยมันขึ้นเครื่องหมายบวกทุกคนก็ลากครับ นะครับ มันบวกอีกสี่ครับสี่ สี่ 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 สี่ทั้งหมดนะครับ อ่ะลองตัวอย่างหนึ่งครับ ผมใส่เลขหกตรงนี้ เลขต่อไปผมใส่เลขเก้า อ่ะ โรที่สามทุกคนว่าได้อะไรครับ อ่าครับสิบสองครับเนี่ยครับ ลากไปครับ ก็บวกสาม สาม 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 สามครับผม เนี่ยครับเขาเรียกว่า Auto Fill ด้วยโปรแกรม Microsoft EXCEL ภาษาอังกฤษเรียกว่า Auto Fill ภาษาไทยก็การเรียงลำดับข้อมูลแบบอัตโนมัติ อ่าครับ ถ้าทุกคนว่าอ่าตรงนี้ทุกคนจะ เรียง หนึ่งถึงสิบอ่ะหนึ่งถึงสามสิบก็ทุกคนก็ใส่เลขหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็สอง อ่ะทุกคนก็คลุม ก็ลากครับถึงสามสิบ เนี่ยครับ ง่ายๆครับ Auto Fill ครับ ยกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับเนี่ยครับ ง่ายๆครับ Auto Fill อ่าตรงนี้ผม จะได้จะเอาผมผลรวมตรงนี้นะครับ หนึ่งบวกหกตรงนี้เป็นเจ็ดใช่ไหมครับ ทุกคนไม่ต้องพิมพ์ครับผมใส่เลขเจ็ดแบบนี้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์อ่าใส่เลขเจ็ดแบบไม่ต้องครับผม เราต้องการแบบอัตโนมัติก็นี่ครับ หนึ่งหกใช่ไหมครับ ตรงนี้เราคลิกตรงนี้จะได้ผมแล้วตรงนี้ก็กด Alternate Enter อันนี้ครับ Auto Sum ครับ เนี่ยครับ Sum ก็คือผลรวมนะครับ Auto Sum คลิกเข้าไปครับผมก็กด Enter เนี่ยครับ ง่ายๆครับ ถ้าจะได้ผลผลรวมทั้งหมดก็ต้องคลิกตรงนี้ อ่าแบบนี้ก็ได้ครับผมเนี่ยครับ คลิกครับ ลากไปครับ ถึงสามสิบโรโรที่สามสิบก็ปล่อยครับ เนี่ย รวมให้เลยนะครับผมตรงนี้ครับห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่อ่าครับง่ายๆอ่า สมมติว่าทุกคนมีอะไรอ่ะทุกคนมีสัก อ่าสามร้อยโลอ่ะ อ่ะสักหนึ่งพันก็ได้อ่ะ หนึ่งพันโลครับ ลากไปครับลากไปลากไปถึงหนึ่งพันครับผมลากไปถึงหนึ่งพันห้าร้อยพอ ลากจนอ่าห้าร้อยห้าสิบอ่ะ ลากจน <laughs> นิ้ว ค้างอ่ะสมมติว่าทุกคนมีอ่า ห้าร้อยโลห้าร้อยโลนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ถ้าทุกคนจะได้อ่า จะผลรวมตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าทุกคน ทำแบบนี้ก็ได้ครับลากไปครับ ลากถึงเท่าไหร่อ่ะห้าร้อยห้าสิบโล มันก็จะออกผลผลรวมเหมือนกันนะครับ อ่าครับแต่ผมมีวิธีครับ วิธีของผมก็คือเนี่ยครับ กดคลิกที่เจ็ดนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยหลักไปตรงนี้นะครับมันจะขึ้นเครื่องหมายบวกทุกคนแค่แค่นี้ครับ double double click ครับ แค่ double click ครับ นี่ครับ นี่ครับ ง่ายๆครับ ด้วยไปด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ครับ ง่ายๆครับแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ